คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันต้องทำพลาดอีกครั้ง เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
สวยมาก
เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
เด็กสมัยนี้มัน สวยกันทุกคนเลย
ฉันได้ฟังมาบ่อยเริ่มชินซะแล้วก็เลยปิดตัว ฉันนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันนี้อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my boy ช่วยตอบให้ฉันมาจากจะไม่ไปไหน คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส ฉันคงต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง No. ขอเสียงหน่อยค่ะ ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนแต่สายตาเธอมันหนักทุกๆครั้งที่มองมามันทำให้ใจฉันหวั่นไหวชอบยิ้มให้ทุกเวลาถ้ามันเห็นใจแต่ก็ไม่
ได้เลยคนเนี้ย
แล้วทำไมกันถึงบอกว่าฉันเพื่อนแก God damn, why you play me like a game? God damn, I don't know what to say. ใจฉันเยอะไป Wanna say this, just yeah. Gonna say never try, but your eyes make me blind.
GP13 น้องมุกค่ะ
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ยเก่งมากสวัสดีครับจีนะ
ถูกต้องถือว่าน้องๆเก่งอ่ะรู้จักดึงความสามารถของตัวเองรู้จักดึงเสน่ห์ของตัวเองมาโชว์ในวันนี้ได้
คือสวยแล้วร้องดีแล้วขาดนิดนึงถ้าหนูขาดตลกเลยถ้าหนูแบบว่าไม่มีผักกาดแล้วไปตลาดเนี่ยก็คือจะได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ คงไม่มีผักกาดถ้าคุณไม่ไปตลาดคงต้องโดนแม่ฟาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหนูได้
ครบเลย นะ
เนี่ยถ้าหนูเพิ่มหนูได้
นะ
โอเคค่ะได้
หนูลองร้องไหมหนูร้องไหมจำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
นะครับโอ้แล้วก็ศิลปินเขาอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไงฮะ
ค่ะ
สุดยอดไหมฮะ
คุณและคุณเท่านั้นของพี่แกงส้มใช่ไหมคะ
หนูทันเพลงนี้ใช่ไหมลูก
ทันค่ะ
อ๋อโอเค
กล้าไปถามเราว่าทันไหม
<laughs> หยอกหยอกแต่พี่แกอะไรฮะ
นี่แหละเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันเข้าตัวเองคือหนูรู้จัก BOY ไหมคะ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่หนูรู้จักเธอเที่ยวไทยไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ๋อ
อ่ะน้องไม่ต้องฝากแล้วเดี๋ยวผมฝากผลงานแทนแล้วกัน
น้องฝากให้น้องฝาก
โอเคอ่ะฝากอ้อนขอคะแนนจากคณะกรรมการครับเชิญครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ขอให้พี่ๆช่วยรับหนูไปเลี้ยงที่แกรมมี่ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
GP